Welcome to Guy is ไม่ครับ สวัสดีครับพวกผมเตโรคูตัวนี้แล้วก็อยู่ในเกม Warface กันนะครับ ก็ไม่รู้อ่านชื่อเกมถูกไหมอีกแล้วนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมเกม Warface นะ ใช่ไหมนะ ชื่ออยู่ด้านบนไปดูกันเอาเองนะ ก็โอเคครับเกมนี้ก็เป็นเกมใน Steam นะ ผมก็เล่นมาได้มาสักพักนะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ cast เกม ไอ้พวก เอฟ พี เอส หรืออะไรเลยนะ ก็ไม่ค่อยได้ cast เลย ก็ลงแต่คลิปเปิดกล่องอย่างเดียวนะ ก็โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ให้ดูกันนะครับ ก็โอเค ผมก็จะมาเล่นในโหมดไอ้ ไอ้นี่นะ ช่างมาเถอะ ก็รอโหลดไปนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ลงเกมอะไรนะ ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรให้ดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน ลืมไปลืมตั้งค่าเสียงมันจะดังไปนะ โอเค โอเค เอามีให้ปรับเป้าด้วยเหรอนะเพิ่งเห็นนะเพิ่งรู้เอ้ยเพิ่งเห็นนะ โอเคน่าสน ปรับปรับไปนะโอเค ก็เริ่มกันเลยดีกว่า หาห้องหาห้อง ก็โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วเกิดมาแล้วนะก็มีลูกซองปืนพกอะไรแต่ก็เจอคน แล้วก็เข้าไปสอยยิงแต่ยิงไม่โดนยิงหลังแม่งเลยนะโอเคต้องคลิปนี้มีคำหยาบคายด้วยนะฮะผมพูดไปนะโอเค ก็เราหาคนนะฮะเอ้ยสไลด์ยิงจะหนีเป็นเดี๋ยวเออนั่นแหละอ้าว แม่งสไลด์ยิงไม่ตายก็โอเคครับ ก็ผมชอบปืนลูกซองนะใน ในเกมนี้นะเพราะว่ามันเกรียนดีเกรียนยังไงเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ก็เวลาเราอยู่ประชิดนะนัดเดียวตาย หรือบางครั้งมันก็ไม่ตายอย่างนี้นะโอเค เดี๋ยวเสียงทำไมมันเบาจังเลยไม่ค่อยได้ยินเสียงด้วยซ้ำ เนี่ย ขอทำการเพิ่มเสียงหน่อย โอเค อ่า อ้าวลืมเซฟกรรมโทษ นะ
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสไลด์มาไม่ตาย อ้าวอ้าวแม่งมันโง่หรือมันโง่เนี่ย มาไม่ยิงอีกนะ อุ้ยตายตาย นะ โอ้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันยิง ระยะระยะไกลไม่ได้นะลูกซองนะโอเคก็ใครเล่นก็จะรู้ดี เออลืมไปเลย ลืมไปอย่างหนึ่ง เดี๋ยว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 ค่อยทำ โอเค ผมรู้ละทำไมยิงไม่ไม่ค่อยตาย เออยิงไม่เข้าโอ้ holy shit นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแม่งมันมาแล้วว่ะ ก็เทคนิคของการใช้ลูกซองยิงเกมนี้ก็คือสไลด์ยิงนะ ในการนี้เราจะสไลด์ก็กดคอนเอกดชิปแล้วก็กด F นะ โอเค ก็เราต้องมาทำการถอดไอไอไอนี่ก่อนไอที่เก็บเสียงนะพอดีผมใส่ไว้ เพราะมันจะได้มันจะวนหาพี่ยิงเหรอ อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งเข้าบ้านมันวิ่งเข้าบ้านมันวิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านออกมามา นั่นแหละ นี่นี่สไลด์ยิง ก็เกมนี้ผมก็เล่นเป็นเวลาสามวันติดต่อกันจน จนแบบผมแบบเริ่มติดเกมนี้ขึ้นมานะโอเคก็เลยมาเล่นกัน ไม่รู้ติดยังไงไม่รู้แต่แม่ง <laughs> คือนั่งเล่นทั้งวันเลยนะ ติดไม่รู้จะติดยังไงละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ก็ จะมีแบบแหลกๆหน่อยนะดีเลย์อะไรหน่อยมั่ง โอ้โอ้ โอ้ยตาย <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  แม่งไม่ให้ตั้งตัวเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอแล้วเจอเจอเหยื่อแล้วไอ้เชี่ยแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย วิ่งไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ย อ๋อ อะไรวะเนี่ยยิง โอ้ อ่ะใส่กล้องให้หน่อยแล้วกัน ก็เกมนี้ก็เป็นเกมเก่าแล้วนะลืมพูดไป เป็นเกมเก่ามากแถมเป็นเกมฟรีด้วยนะไปหาโหลดได้เลยนะใน Steam เขียนไปเลยครับวอลเฟวอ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  Warframe นะเอ้ยไม่ใช่ Warframe ดิเหี้ยคนละเกม วอตวอตเฟรมนี่แหละอะไรสักอย่างนี่แหละเออไป search กันนะ เอาเอาตัวข้างล่างก่อนเอาตัวข้างล่างก่อน เอาตัวข้างล่างก่อนเอาตัวบนตายเอาเฮียตัวข้างหลังก็มา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจอเยอะเจอเยอะ แม่งไม่รู้อีก เดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังรู้มั่งไหมเนี่ยเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปวิ่งไปไอ้ไส้แม่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ยสไลด์ยิงสไลด์ยิงนะ รู้สึกว่าถ้าสไลด์ยิงนี่จะได้คะแนนเยอะนะโอเค เฮ้ยข้างหลัง นี่สองตัว ตัวที่สามมา งอเซียนเซียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีไหนวะ เมื่อกี้ยิงอยู่เดี๋ยวสิเออ นะ เจอเจอเจอคนเฮ้ย สไลด์สไลด์ยิง นะ อ่าหมดเวลา โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายห้องนะครับโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ย้ายห้องมากันเรียบร้อยแล้วโอเค ก็อยู่ในด่านอะไรไม่รู้เออนั่นแหละช่างมันเถอะเล่นๆไปเถอะนะ โอเค เจอใครยิงให้หมดนะ มั้งเพราะมีทีมเราอยู่ด้วยนี่หว่าเออ โอเค เดี๋ยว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  โอเค เอ้ยจำได้ว่าใส่กล้องไปนี่หว่าแล้วกล้องหายไปไหนวะเนี่ยเออ เพื่อนเราตายเพื่อนเราตายมันอยู่ไหนวะ โอ้โห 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 อ้าวฆ่าไม่ได้เหรออ้าวเหี้ยโดนแย่ง อุ้ยเยอะเยอะเยอะระเบิดไป เยอะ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  อ้าวควายไทย เดี๋ยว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 มันอยู่มันอยู่ด้านหลังช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน Desert Eagle ยิงแม่งอ้าวไม่ใช่ Desert Eagle เอ้ยก็ Desert Eagle นั่นแหละเออน่ะ อ่ะโอเค Desert Eagle อะไรแม่งติดมีดติด <laughs> ติด scope ด้วย โอเคขว้างระเบิดไปแล้ว เดี๋ยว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 เอ้ยสไลด์สไลด์หนอนสไลด์หนอนเฮ้ยนี่เอ้ย นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์หนอนสไลด์หนอนนอเข้าไปเข้าไป อะไรสไนอะไรโอ้โหมันเป็นดงเลยกลับบ้านด่วน มันเยอะมาก นี่สไลด์หนอนหน้าสองตัว นี่อยู่กับพี่นะไม่ต้องกลัวว่าแพ้ชนะแน่นอนนะ ไปไปต่อกันเลย ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีข้างล่างก็มี ข้างบนก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเชื่อไหมข้างหลังมีอีกเอ้ย โอเคไปต่อเลย โอ้ข้างบนข้างบนข้างข้างล่างมีข้างล่างมีข้างบนข้างบนอยู่ไหนวะอ้าวข้างบนตาย นี่สองตัวรวดไปหลบ หลบ เอาเอาตัวนั้นก่อนเดี๋ยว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 ข้างหลังโอ้ ไปไปกันต่อเลย หนุกหนุกหนุกฮะ ก็เกมนี้แนะนำเลยถ้าใครเล่นเป็นก็ถ้าเล่นเป็นจริงๆก็หนุกเลยนะฆ่าฆ่าได้เรื่อยๆนะ อย่างเหมือนผมเนี่ยฆ่าแม่งเรื่อยๆเลย อุ้ยอุ้ยอย่าอย่า โอ้ <laughs> ไปต่อ ขว้างระเบิดไปแล้ว อ้าวอิชิ ที่มันยิงไม่ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ยอุ้ยช้า ไปไปกันต่อเลย นะ วิ่งไป ขว้างระเบิดไปอีกรอบเดี๋ยวข้างบนมาข้างบนข้างบน น่ะ อ่ะตัวที่สามเดี๋ยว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 ตัวที่สี่ตัวที่สี่ขอไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุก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  บุกบุก อ๋อโดนชื่อโดนสไนสอย มันไม่สอยยังไม่เข้ามาใกล้อะ โอเค นะบอกแล้วอยู่กับพี่นี่ชนะอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบน เอาไป จืบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสไลด์สไลด์ไปสไลด์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังโอ้ย ไอ้นี่มันก็สอยจังเลยเนี่ย โอเค เฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ย หลบอ้าย อีเซอร์ดิเกิลไปอ้าวตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนบนบนมีบนมีอีเซอร์ดิเกิลออกมา ไอสัตว์ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เอายิงเอายิงโดนได้ไงเนี่ยเอางงงงเลย งงงง อ่ะ อยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมด เอากำลัง <laughs> ยี่กำลังจะยิงโอ้ นะ ตือ นี่ นะไม่ต้องสังเกตอะไรครับมีมีผู้หญิงคนเดียวเนี่ยแหละในห้องนะ โอเค ทำไมตังค์ได้นิดเดียวจังวะ โอ้ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปหากันใน Steam ได้ครับเป็นเกมฟรีครับชื่อเกมว่า Warface นะครับก็เดี๋ยวผม นะก็ชื่ออยู่ข้างบนนี้ก็ไป ได้นะเออหากันได้นะไปโหลดมาเล่นได้เกมฟรีนะโอเคก็เป็นเกมสนุกมาก ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย สวัสดีปีใหม่ครับลืมบอกไป สองพันสิบหก ด้วยนะ <laughs> บายครับ
I will give you my all.